สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่อง YouTube anymimie หรือใน Facebook Page Mimie Hobby Craft นะคะ คลิปที่แล้วเราถักตัวหมวกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาตกแต่งตัวหมวกกันนะคะ เราจะมาปักดอกไม้แบบนี้นะคะ หรือว่าดอกเดซี่เนาะลงบนหมวกนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็คือเลือกปักได้เลย จะปักแค่ดอกเดียวก็ได้นะคะ ให้เป็นจุดเด่นแบบนี้แค่ดอกเดียวหรือว่าจะปักรอบทั้งตัวหมวกก็ได้นะคะ ดอกเล็กดอกใหญ่ปรับได้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันนะคะ ตัวดอกไม้สีขาวนะคะ มิใช้ cotton soft เหมือนเดิมนะคะ ตัวที่ไหมแบบเดียวกับที่ถักหมวกเลยเนาะ รหัส 004 นะคะ เป็นสีขาวครีมนะคะ แล้วก็ตัวเกสรเป็นสีเหลืองนะคะ เป็น cotton soft 3 ply เหมือนกัน รหัส 026 นะคะ เพื่อนๆปรับใช้ตามไหมที่มีได้เลยเนาะ อุปกรณ์อื่นมีเข็มนะคะ เราจะใช้เข็ม ในการเย็บดอกไม้เนาะ แล้วก็ กรรไกรนะคะ อุปกรณ์มีเท่านี้ไปดูวิธีการปักกันเลยค่ะ เราจะทำปมปลายไหมไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ไหมของเราไม่หลุดเนาะ เป็นปมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะหาจุดที่เราจะปักดอกไม้ จุดที่เราจะปักดอกไม้ก็คือจุดกึ่งกลาง หรือว่าจุดที่มันจะเป็นเกสรนะคะ แทงเข็มขึ้นมานะคะ เราจะเริ่มทุกกลีบจากจุดกึ่งกลางนะคะ เสร็จแล้วเราจะแทงให้ติดเส้นไหมไปนะคะ แบบนี้เนาะ แทงลงจุดเดิมนะคะ แต่ว่าแทงลงกลางไหมไป เพราะว่าถ้าเราแทงลงจุดเดิมจริงๆแล้วเดี๋ยวไหมมันจะหลุดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ความกว้างของ กลีบดอกแล้วแต่เรานะคะ ของมี่จะนับไปประมาณ 2 ช่วงนะคะ ก็คือ 1 2 เดี๋ยวมี่จะแทงขึ้นมาจากจุดนี้นะคะ แบบนี้เนาะ แทงลงหลักเดิม ตรงกึ่งกลางเลยนะคะ เราจะทำเหมือนเป็นเครื่องหมายบวกก่อน แบบนี้ แทงลงไปจากด้านล่างนะคะ แบบนี้เนาะ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ แล้วก็แทงลงกึ่งกลางนะคะ แต่ละกลีบของเราจะเริ่มต้นตรงจุดกึ่งกลางทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ตอนนี้เป็นเครื่องหมายบวกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำให้เป็นเหมือนเครื่องหมายดอกจันต่อค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราชอบแค่นี้ก็พอแค่นี้ได้เลย แต่ว่าถ้าเราอยากได้แน่นกว่านี้นะคะ เราก็จะถักเพิ่ม เราก็จะปักเพิ่มนะคะ ปักลงแต่ละช่องเหมือนเดิมนะคะ ช่องกึ่งกลางเหมือนที่เราทำมาเมื่อกี้เลยนะคะ พอปักเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเราได้ดอกไม้ที่เราพอใจแล้วเนาะ เราจะเก็บปลายไหมเลยนะคะ ล็อกปลายไหมไว้แบบนี้ได้เลย แล้วก็สอดไปด้านใต้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำเกสรนะคะ ทำปมปลายไหมไว้เหมือนเดิม เสร็จแล้วเราจะแทง ไหมนะคะ จากด้านล่างตรงกึ่งกลางเลยนะคะ แทงขึ้นมากึ่งกลางแบบนี้เหมือนเดิม กึ่งกลางดอก วางเข็มแบบนี้นะคะ พันไหมไว้กับเข็ม3รอบ ถ้าอยากให้เกสรใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มจำนวนที่เราพันเข้าไปนะคะ เดี๋ยวนี้ให้ดู 1 2 3 เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจับเข็ม แทงลงหลักเดิมนะคะ หรือว่าเยื้องนิดๆเนาะ ให้เป็นแบบนี้ เกสรดอกไม้ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วล็อกปลายไหมเหมือนเดิม ดอกไม้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะปักกี่ดอกเนาะ ลองทำกันดูนะคะ คลิปนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ